สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toy รายการนี้ครับเป็นรายการใหม่ของพวกเรานะครับพี่วาเป็นรายการที่เกี่ยวแกล้งเพื่อนไม่ใช่แกล้งธรรมดานะพี่วาของเล่นแกล้งเพื่อนครับผม
ครับ คือปกติเราจะเอาของเล่นมารีวิวหรือว่าเล่นยังไงเป็นยังไงแต่วันนี้ครับไม่ได้รีวิวเดียวครับ
ใช่ ใช่
จะเอาไปแกล้งชาวบ้านด้วย
ใช่จะไปแกล้งชาวบ้านให้เขาตกกันเฮ้ยอย่างเงี้ยครับผม แล้ววันนี้ครับเรามีของเล่นชิ้นหนึ่งที่จะไปแกล้ง
สืบมาว่าคนในเดอะสกาเนี่ยมีคนเป็นโรคกลัวรูเยอะ
ใช่กลัวรูแบบไอ้ตุ่มๆอ่ะ
มีรูตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยครับ
ใช่เป็นตุ่มๆตะป่ำมันมีหนอนออกมางั้นเดี๋ยวเอาของเล่นเพื่อนๆดูก่อนว่าเราจะอะไรแกล้ง พี่ให้เขาดูเถอะ
นี่
นี่ครับนี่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  นี่ครับอ้าวง
คุณไหม
งคุณไหมมันคืออะไรอ้าวงงเอางงคืออะไรครับคืออะไร ปึ๊บนี่ อย่าแหยงอ่ะ
นี่เป็นเหมือนหนอง
ดูดิครับเหมือนหนอนเลยอ่ะซูมดีกว่าดูดิอีดูดิกวนไหมครับอีผมเห็นแล้วแบบอยากขยงอ่ะเปลี่ยนสีด้วยดูดิ
ดูแล้วจะอ้วกเอง
ใช่เราจะไปแกล้งคนครับด้วยของในชิ้นนี้แล้วครับผม
ไปใครเป็นเหยื่อบ้างตามไปดู
ตามไปดูเลยครับไป โอเค พี่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นพี่แอร์เข้าน้ำพี่เราพี่พอพี่แอร์ออกมาปั๊บเราก็ให้บีบวางแผนใช่ให้พี่แอร์บีบเราจะผมมาบีบใส่หน้าพี่แอร์
เอางี้ โอเค
โอเค
นี่ครับลายที่หนึ่ง
ใช่อะไรที่หนึ่ง เฮ้ยพี่มาแล้วพี่ โอเค
อะไรเฮ้ย
พิกทอยพี่เขาเล่นของเล่นกัน
ถ่ายทั้งวันเลย
อืม
เออเนี่ยพี่มีของเล่นใหม่มาเขาบอกว่า ไม่มีมนุษย์คนไหนบีบแตกเลยเว้ย
ใช่พี่
ไม่มีใครเฮ้ยฟังผมก่อนดิ
ฮะอะไรรีวิวอยู่เนี่ยอ๋อ
ฟังนี่
บอกไม่มีมนุษย์คนไหนบีบจนแตกถ้ามุดพี่บีบแตกเนี่ย
ให้เลย 1,000
ผม ให้ 1,000
ให้ 1,000เลย
เท่าไหร่นะ
1,000
บีบแค่บีบให้แตกพี่
ช่วงนี้ด้วย
เนี่ยบีบมันบีบไม่เข้าใช่ไหม
ช่วงนี้ต้องเอาไว้ก่อนนะบีบสุดๆเลยนะ
แตกเอาเลย
ใช่
ไม่ถ้าแตกจะซื้อไหนดิหาตังค์ยากเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไร
ผมมีไป 10 ลูกพี่ไม่ต้องกลัวครับ
1 2
เมื่อกี้ไล่พี่เอมาได้ผลพี่เหนื่อยมากยันหน้าปากซอยร้านกับข้าว
ไม่ได้มีอะไรมาฝากวะเนี่ย
ไม่มีพี่เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจออาร์มอโลห้าเว้ย
อ๋อ อะไรเมื่อกี้อาร์มเลยนะ
อาร์มอโลห้าไงพี่ยูทูบเบอร์ไง อ้าว
โอฮาน่า
อ๋ออาร์มโอฮาน่าอ๋อ
เออ
โอฮาน่าครับติดตามช่องเขาได้ครับโอฮาน่าไม่ใช่อโลห้าไงพี่
มันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว อะไรพี่
งานพี่หนุ่มอโลฮา
ไอพี่ แดดร้อนที่เป่ง
ไม่แก้ด้วยฮัลโหล
โอฮาน่า
โอฮันน่า นี่พี่ถ่ายรีวิวของเล่นอยู่ถ่ายรายการที่
ใช่ อามทำยังไงได้บีบให้มันแตกมันเป็นของเล่น ถ้าแตกได้ให้1,000 เลยพี่บีบไม่เข้ามันเป็นของเล่นใหม่แบบ
ไม่เข้า บีบยังไงก็ได้ให้มันแตกถ้าแตกพี่ให้1,000
ทดสอบพลังมือเราอ่ะ ใช่ ยังไม่มีใครบีบแตกเลยอ่ะ
พี่ พูดกล้ามผมเลย
พี่ยังไม่แตก
ใช่
เอาเลยบีบให้แตก ครับแล้วมา
เราแกล้งไปแล้ว2 คนพี่วานะ
รายสุดท้ายของวันนี้จะเป็นใครครับ
ใช่ไปดูกัน
ตามมาดู นะไอ้นักดนตรีอ่ะ
ที่เผามาด้าสีดำอ่ะ
แข่งเดอะสแน็คป่ะครับ
อ๋อใช่ครับผม นี่
ไอ้บิ๊กทอยจะถ่าย
อีพิกทอยอ๋อที่รถกูพังไป จำได้จำได้
โอ
จำได้เลยเหรอโอ้โห
้
เออจำได้เลย
อันนี้ไม่รุนแรงนะอันนี้จะรีวิวของเล่นตัวใหม่
ใช่
บีบให้แตก
ใช่
ถ้าบีบแตกได้
ให้ 1,000
ให้ 1,000
1,000นะ
1,000เลยครับ
1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาทครับไม่ใช่1,000 กีบพี่
แน่นะ
แน่ครับ
ลองดู
ลองดูลองดู
เพื่อนกลัวแน่เลย
ยาอ่อน
พี่มีกลัว
เฮ้ยตามเสือ
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอกเลยมึงกี่ขวบวะเนี่ย
จบแล้วจบเลยไป
โอ้ยขายจังเลยนี่ก็
กลัวครับอีกคนหนึ่งที่กลัวโรคกลัวรูตุ่มตุ่ม
ไปแล้ว
มีความสุขจังเลย
เอานะวันนี้เราก็แกล้งมาเยอะแล้วเนาะ
3 ลายครับ
3 ลายเอ้ยจะแถมพี่หมูแดงพี่หมูแดงกลัวครับเป็นสมาชิกใหม่ของเดอะสกาครับผมพี่หมูแดง
แต่ แล้วอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นไง
ผมอยากรู้เหมือนกันมันเป็นอะไรวะเหลวๆเนี่ย
เนี่ยบีบมาปุ๊บอุ๊ยไอ้นี่มีสีเปลี่ยนสีด้วย อยากรู้ไหมข้างในเป็นอะไร
อยากพี่มันคืออะไรอ่ะ
อยากรู้ต้องพิสูจน์ครับผม
ผ่าเลยไหมพี่
มาครับทีนี้เราจะมาผ่าดูกันข้างในครับว่าข้างในมันมีอะไรถึงได้มีลักษณะแบบนี้
ใช่อยากรู้เหมือนกันมันคืออะไร
มาเอกผ่าตัด
เอ้ยอันนี้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าจะผ่าเล่นกันแนะนำให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยครับเพราะว่าเป็นของมีคมอาจจะบาดมือน้องๆได้นะครับผม
ใช่ครับ
ต้องระวังนิดนึงครับให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ อ๋อเป็นตะข่าย
นี่
นี่ครับ
เจ้าอีเฮ้ยคมมะเนี่ย
โอ้พี่อุ้ยมันเหนียวจริงเฮ้ย
เอ้ยสิว
สิว
ไม่เหมือนขนมโดนัทนะพี่
เฮ้ยเหมือนนี่เลยอะไรนะสลัม
สลาม
เชี่ยแตกสองอันเลยอ่ะนี่มันเป็นอะไรเนี่ยพี่ว่าสลาม
นี่ครับคือสิ่งที่อยู่ข้างใน
สิ่งอยู่ข้างในไหมมัน
ไม่เป็นไร
พี่เอส อี
เป็นไงบ้างครับกับคลิปแกล้งเพื่อน EP 1 ของเราครับถ้าเพื่อนชอบใจอย่าลืมกด subscribe พวกเราเลยครับหรือจะมีของเล่นอะไรที่มันแกล้งคนได้อะ
ใช่เม้นบอกเลย
บอกพวกเราหน่อยเราจะไปแกล้งคน
เราบอกด้วยอยากแกล้งใครอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะไปแกล้ง
ทั้ง ในสตูทั้งคนข้างนอก
นอกจะไม่แกล้งให้หมดอ่ะ
ครับผมโดยเฉพาะไอ้นี่ครับลายต่อไปเดี๋ยวต้องแกล้งแม่งจริงจังเลยที
ใช่ครับ
แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งตรงในโทรศัพท์ด้วยนะแล้วเพจ Facebook ของเราเนี่ยไปกดติดตามด้วยมันจะมี
ใช่
กิจกรรมมากมายแจกของถ้าครบ 50,000 subscribe เนี่ยเราจะมีของแจกอีก
ใช่
เพื่อนๆที่พลาดครั้งแรกครับไม่เป็นไรครับรอ
ถูกต้องครับ
50,000 subscribe เรามีของแจกรับรองครั้งนี้
50,000 100,000เราแจกเรื่อยๆพี่บา
เราจะมีของที่ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมครับ
ใช่ ใช่อะไรใหญ่พี่ใหญ่กว่าเดิมตึกคอนโด
ของเล่นครับผม
อ๋อ
ของเล่นครับ แล้วสำหรับวันนี้พวกเราสองคน
ลาไปก่อนครับไปล้างมือแล้วครับเนาะใช่ไหมสวัสดีครับ
ไปครับ
โอเคบ๊ายบาย โอ้ยเละเลยอ่ะดูดิ